สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ ถ้าคุณเงียบหายไปนะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ พี่หมอจะใช้ไพ่ทั้งหมดสองสำรับในการทำนายดวงวันนี้นะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้น นึกถึงชื่อเขาคนนั้นนะคะ สื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ ฝากติดตามเม้นไลค์แชร์ repost คลิปนี้เป็นค่าครูกับช่องพี่หมอด้วยนะคะ ถ้าคุณเงียบหายไปนะเขาจะรู้สึกอย่างไรและเขาจะตามคุณหรือไม่นะคะ ขอพลังงานจากไพ่ Oracle หนึ่งใบนะคะ I feel I feel you even though we are apart นะคะ เขาบอกว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณมากนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะแยกห่างกันไปแล้วนะคะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห่างกันหรือแยกกันไปนะคะ พลังงาน I want to feel that way again เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะมีความรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขานึกถึงความรู้สึกที่อยู่กับคุณนะคะ เขาต้องการความรู้สึกนั้นกลับมาอีกครั้งนะคะ ขอพลังงานไพ่ยิปซีสามใบนะคะ หากคุณนิ่งเงียบไปแล้วนะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไรผ่านไพ่ยิปซีค่ะ เขายังต้องการคุณเหมือนเดิมไหม เขาจะตามคุณกลับ มาหรือไม่นะคะ ขอพลังงานไพ่สามใบค่ะ พลังงานของอัศวินเหรียญนะคะธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะ แล้วก็พลังงานของ Two of Swords ค่ะ พลังงานของธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานของ Four of Wands ค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้ขาดคุณไม่ได้หรอกค่ะนะเขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปจริงๆเนี่ย คุณดูเหมือนปิดหูปิดตาไม่สนใจอะไรโฟกัสอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ลักษณะเหมือนไม่ได้สนใจไม่ได้อยากจะเข้าหาอะไร แต่กลับกลายเป็นความนิ่งเงียบของคุณนะที่คุณหายไปเนี่ยเขาต้องการให้คุณกลับมานะคะ เขาไม่ต้องการให้คุณไปจากเขาอย่างแน่นอน เขากลัวที่สุดกลัวที่จะสูญเสียคุณไป เขายังไม่ยอมปล่อยคุณไปนะคะ พลังงานตรงนี้จะมีเกณฑ์ตามคุณกลับมา แล้วก็อยากปรับความเข้าใจกับคุณอย่างมากนะคะ พลังงานของ The Chariot ค่ะ ลัคนาราศีกรกฎได้ด้วยนะคะ เขานะคะ เขาไม่ปล่อยคุณไปค่ะ คนคนนี้จะจะตามคุณกลับมาอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลห่างออกไปขนาดไหน จะมีเกณฑ์การเดินทางมาพบมาเจอกับคุณด้วย การติดต่อเจรจาเข้ามานะ ยังมีการสืบการส่องการถามไถ่ถึงคุณจากเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดกับคุณด้วยนะคะ พลังงานของคุณนิ่งเงียบหายไป เขารู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่าง ดูสิคะ เขากลัวที่สูญเสียคุณไปจริงๆนะคะ ไม่ยอมปล่อยคุณไป จะมีเกณฑ์การเนี่ยเดินทางออกเดินทางตามหาคุณนะคะ ถามว่าเขาจะวิ่งไล่ตามคุณไหม เขาจะตามหาคุณไหม พลังงานตรงนี้ค่ะ มีเลขเจ็ดเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาจะตามหาคุณกลับมาอย่างแน่นอนนะ เขาดูสิคะเนี่ยออกเดินทางตามหานะคะ ตามหาด้วยการแชทถามเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะคะว่าคุณอยู่ที่ไหนอย่างไรนะ คนคนนี้ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ พลังงานของ Eight of Cups ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ เขายังรู้สึกดีกับคุณมากและคิดถึงคุณมากในช่วงเวลานี้ เขาไม่ปล่อยให้คุณไปอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอย่างไร เขาจะติดต่อติดตามหาคุณจนเจอนะคะ แล้วก็ดึงคุณกลับมา พลังงานนี้ของ